โอ้ยพี่น้องเป็นคึมๆคำๆคือจังฝนสิตกนี่ล่ะหลังจากที่ว่าบองปลาแดกแล้วมานั่งอยู่นี่เมื่อยฮ้อนมันฝนสิฝนสิลิ่นบ่บองปลาแดกแซ่บแซ่บคันบ่ได้อยากได้สั่งเด้อมื้อรุ่นเจ๊สุภัตตาสิบองให้กิน <laughs> แต่ว่าแม่สุภาพนี่เมื่อยแล้วพี่น้องบัดนี้มานั่งอยู่นี่คิดคิดอยากกินนั่นอยากกินหวานหวานอยากกินหวานหวานมาคิดพ่อคิดหาสันนิจะว่าคิดหาอหย่างดอกคิดอยากกินหมากอันนั้นหมากอันนี้หมากอืมเอาไปเอามาบัดนี้มันมีผู้นี่ละปากปากโศกปากหมันเขาเจ้าเอื้นว่าปากหมันอีหลีนางไปนางมาคืออยากกินหวานหวานจังไดจังว่ามันมีคนเอาบักทุเรียนมาให้พะนะตุ้ยเธอเบิ่งบักทุเรียนด้วยนั่น
กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น
บักทุเรียนผู้ใดก่อมาให้บ้างหั่น
ทีมงานรถเมล์ครับ รถเมล์รถหมาครับ
ทีมงานรถเมล์รถหมาเอามาให้อีหลีติ
ครับผม
เอาคือบ่มีซื้อมันสั่นฮะ
กับทีมงานเพิ่นถึกเพิ่นถึกมาครับครับมาส่งครับ
เทินเทิกเอามา
คือว่า
แดนเซอร์บ่
ครับคือว่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี อย่างซื้อนี่
โอ้มี เอฟ ซี
ครับ
แม่
สงสัยเห็นคลิปแม่มัน
แสดงว่า แสดงว่า F เอฟ ซี นี่ซื้อมาให้แม่นบ่นี่
ครับ
โอ้ตะวันอันน้องทึมถึกวันรถแม่รถหมาเอามาให้
ก็ทีมงานรถเมล์รถหมาแหละครับรถเมล์ฝากมา
โอ้พี่น้องคันข่อยบ่จมคือสิบ่ได้กินเนาะมื้อนั้นข่อยเว้าพื้นมันว่าขายดิบขายดีถล่มทลายแต่ว่าบ่ได้กินน้ำพ่อในบาดนี้มื้อนี้จังไหนจังเอามาให้กินเลยค่ะพี่น้องเป็นกล่องเลยเบิ่งดูกรอบนอกนุ่มในพะนะโพดโพบักม่วบักแตงบ่มือเจ้าว่าเอาคันบ่เอาพื้นนี่บ่ได้กินแท้แน่นอนอันนี้แม่นหยังซั่น
ก็นี่แหละครับ
นี่บ่อันนี้บ่แม่นแต่หมู่บ้านที่ยาเว้าพื้นตินี่
กับเจกับลูกไผ่ไงล่ะครับ
เนี่ย ยาเว้าพื้นกับลูกไผ่ไงว่าทรงแต่เปียกมาเห็นบ่นี่นั่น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 ทรงแต่เปียกมาพะนะอาดคันบ่เว้าพื้นเลยสิบ่ได้กินอีหลีพี่น้องค่ะตายแล้วมึงดูเอามาให้หยังเอามาแต่เปียกเนี่ยเอาเว้าไปเว้ามาได้กินอีหลีมื้อนี้เอามาบักสวยเลยพี่น้อง
สมพ่อเขาว่าแม่สุภาพวาจาศิษย์เนาะโอ้ย
นั่นแหล้ว ปากหมานเนี่ยนี่ปากหมานเพิ่นว่าปากเป็นเอกปากเป็นโทษซะเด้อแม่สุภาพนี่บ่ทันได้กินอยากหยังก็ได้กินเบิดพี่น้องอาดคือเป็นตาแซ่บแท้เอามาซิมจากในในเปียงข่อยคิดอยากอีหลีมื้อนี้เอาเฮ็ดจังได๋สิได้กินเปิดบ่เป็นโอ้นี่นี่เปิดทางนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังไดจังว่าคิดพ่อจังไดเพิ่นแสดงว่ามันเบิ่งมันเบิ่งคลิปข่อยอยู่เด้นี่แม่นบ่ นั่น
ว้ายไผกระจอบนะแม่เขาจะถือว่าเพื่อนเนาะไผกะ
โอ้จอบว่าแม่สุภาพสิเว้าพื้นแม่นบ่
ว้ายผู้คลิปเหรอครับผู้คนแล้ว
อื มโพดโพบักโมบักแตงนี่มึงพี่น้อง ป๊าดอันไหนมันสิพอดีเนาะนี่สิซิม สาเกิน
แม่
สาเกินอันนี้ติเอาช้อนมา
ช้อนซ่อมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอามือนะเอาช้อนดีกว่า
เอาเอาช้อนซ่อม
ช้อนซ่อมเลยเอามา อืมป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย ซิมเบิงสาเกิน อืม อืมอืม
เป็นยังไงแม่
แซ่บคือเขาวายอีหลีอ่ะ หวานหอม ผู้เฒ่าผู้ลางคนก็จะกินกับข้าว
ครับ
อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง แต่ว่าแม่ผู้สุภาพสิกินเบิดพอในคันกินเบิดในนี่มันบ่ธรรมดาเนาะ โอ้ อืม อืมแซ่บ เขาเรียกอะไรเนี่ยหมอนทองบ่
หมอนครับ
อืมหมอนทอง เอาผู้ใหญ่บ้านไปไปดมนี่เนาะ
ครับ
แต่ก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วกินหมักทุเรียนบ่ก่อน
ผมบ่สู้เห็นเรากินเลย
อืม แซ่บเพราะเขาว่า แซ่บเพื่อเขาว่าอีนี่พี่น้อง เมื่อนี่เท่าไหร่นี่สามร้อยบ่คือสามพัน
สามร้อยครับ
บ่
มันสามพันก็ห้อย ขายสร้างบ้านจี
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งเตะ
หมด ครับ ครับน่าน่าจะประมาณนี้ครับ
แต่ว่ากับพ่อซื้อกินอยู่เด้
น่าจะสองโลนะ
เนี่ยประมาณสองโลบ่
ประมาณโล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 สองโลไปแล้วครับ
โอ้ พ่อซื้อกินอยู่นี่
ครับ
อืมเบิดหลายบ่เกินนี่
ผมนี่ย่อมแม่นี่เว่าอย่างนี้ว่าจะ โอ้
มาจากสิทธิ์บ่
ยังบ่ซิดปานใดครับโอภาสยังบ่ทันได้อยู่ครับ
เขาในโอภาสมานี่ โกโก้ให้คนโง่ถาม
จบเลย
โกโก้ให้คนโง่ถามเลยจ้า มาเด้อปูญาเอ้ยมากินหมัก หมักทุเรียนน้ำแม่สุภาพเด้อ หมักทุเรียนหมานๆเด้อ
เอาแม่บัดนี้ บ่แม่นดอก ก็นางเอามาให้แล้วก็อวยพรตัวทั้งที่ทั้งลูกหลานตัวหมู่บ้านนี่ก็เว้าใส่สุดไงเนาะจัด
บ่ อืม
<laughs> เว้าเพิ่นทั้งเจ้ทั้งหยัง
เจ้
ไปบัดนี้
โอ้มื้อนี้ได้กินแล้ว
เอาก็ได้กินน่ะเด้ครับเนี่ย
ได้กินแล้วบัดนี้ ยาก็สิออกหัวขออวยพร ให้น้องรถเมล์รถหมา หรือว่า เอฟ ซี เป็นผู้ซื้อหรือว่าน้องรถเมล์ตั้งใจว่าเอามาให้ย่า หมักทุเรียนสามร้อยบาทหรือว่า สามพัน บาท กินแล้วแซ่บอีหลีพี่น้อง ให้ขายดิบขายดี ว่าจ่าสีของคุณแม่สุภาพกินแล้วก็สิอวยพรให้ลูกให้หลานให้น้องรถเมล์รถหมาขายดิบขายดีให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหลายหลายล้าน เอฟ ซี ส่งมาให้ส่งมาซอย มีเท่าไรกะ ขายดีถล่มทลาย ให้ได้กำไรกำดีให้กินบ่บกจกบ่เบิดเด้ออีหล่าเด้อ อันยาคุณยาได้กินแล้วเด้อนี่หมักทุเรียน ยามกินจังเว้าดีสิว่าเด้อเนาะ
อันนี้ครับ ก็คือสิประมาณนั้นแหละครับ
เอาธรรมดา แซ่บอีหลี ให้ขายดีขายดีถล่มทลายนะจ๊ะ รถเมล์รถหมา อืม
เอากะสิบ่เจ้นำบ่
โอ้
กะสิบ่ร่วมเจ้นำบ่เจ้า
รวมเจน้ำแตก
อ่าลูกไผ่ใหญ่จังได๋ซั่น
โอ้ลูกไผ่ใหญ่หมออื
ครับ ก็สินำกันนั่นล่ะผมว่า
ม ลำพันหลงเหลง ลูกไผ่ใหญ่น้ำกันเนาะเอาลูกไผ่ใหญ่กะ
แต่เมื่อวานนี่แม่แม่เว้าใส่คักกระดอนสุดใหญ่
ลูกไผ่ใหญ่กะเอาขายปลาแดกกะ ยากะสิอวยพรให้ขายปลาแดกปลาลาดแซ่บปากแดงให้ขายดิบขายดีถล่มทลายได้กำไรเป็นแสนเป็นล้านหลายหลายล้านเด้อลูกเด้อ ได้กำไรมากกะให้กินบ่บกจกบ่เบิด ให้ได้กำไรทวีคูณขึ้นให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าให้เขาสู่เขาหมานทั้งลูกทั้งหลาน ทั้งลูกไผ่ใหญ่ ให้เขาร่ำเขารวย อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดไป สาธุเอาเด้อสุได้ยินบ่
เอาคนเมื่อวานนี่ไปไสแต่คือคือคนละคนแต่เมื่อวานนี่คือ <laughs> เอา โอ้ยแม่ข่อย
คันได้ยินยาคันได้คันสมมุติว่าได้ยินยายาให้พรกะสาธุเอาเด้อทั้งลูกไผ่ทั้งหลานเด้อ
เอ้าคือคือบ่ได้คือกัน
ให้ร่ำให้รวยให้ขายดีขายของก็ให้ขายดีถล่มทลายโศกให้มันให้ได้เงินแสนเงินล้านหลายหลายล้านให้กินบ่บกจกบ่เบิด อ่าโชคดีอันหยังก็ลุงตูว่าโชค
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไป
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อครับเด้อ
เอาคือ คนเมื่อวานที่ไปใส่
<laughs> เอาพี่น้อง บัดนี้ข่อยก็อวยพรให้ลูกให้หลานแล้วเด้เขาซื้อมาให้กินแล้วบัดนี้ ให้ขายดิบขายดีถล่มทลาย เงินทองก็ไหลมาเทมาสมบัติเงินทองไหลมาเทมา จงเป็นของลูกของหลานนะจ๊ะแม่สุภาพได้กินแล้วก็อวยพรให้ลูกให้หลานตัวเนาะอืม
คนละคนเลยครับเมื่อวานนี่
<laughs>
เมื่อวานนี่ พ่อมีไม่ค้อนก็สิโยนไม่ค้อนไปนำหมดแล้ว
มื้อนี้ อืมจั่งซั่นล่ะผู้เฒ่าเนาะ
อันนี้จ้าจ๋าแต่มันนี่เป้ย
คันได้กินแล้วก็เว้าดีตัว
ลูกลูกให้ยายหลานหลานลูกแม่หมดเลย
อืมจังซั่นล่ะ บัดนี้ลูกหลานก็ฮู้จักตัว ฮู้จักใจตัวเนาะ อืม แซ่บ พ่อผู้เฒ่าเขาจะว่ากินกับข้าวก็ได้แม่นบ่ แต่ว่าแม่สุภาพบ่เคยกินกับข้าวจักเที่ยอร่อย อืม คือปอกเป็นปะ
เอา
อืม
เขามีเขามีทีมงานเขาปอกอยู่
ว่า
ครับ
สันติ อ๋อ คันกินเบิดนี่จะไปใส่ใส่นี่ แบ่งกันไปลูกหลาน ผู้ละนิดผู้ละน้อยไป ผู้ละอยาก แบ่งกันเอา จงไว้จักอัน จงไว้จักในนี่เด้อนี่เด้ออันมื้อนั้นแบ่งกันไป เดี๋ยวให้แบ่งให้ ป๊าดแซ่บอีหลีว่ะ ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กินเด้อนี่